ร้องงาวแบบเนี้ยรู้แล้วคดีคนหายเหรอ
คดีคนหายเหรอ
แต่ฉันมันโง่เองที่หลงเชื่อพวกเธอล่ะ
เมื่อกลุ่มนักสืบเยาวชน พวกเขาเนี่ยต้องเจอกับความวุ่นวายเพราะว่าพวกเขาไปรับงานตามหาเจ้าแมวเหมียวครับ ซึ่งเจ้าแมวเหมียวเนี่ยก็นำพาให้พวกเขาไปเจอกับศพอยู่ในบ้านหลังหนึ่งแต่ทว่าอยู่ดีๆศพเนี่ยก็หายไปซะอย่างนั้นนะครับ ซึ่งวันเนี้ย Less is more เราก็จะพาเพื่อนๆมาไขปริศนากันในคดีฆาตกรรมศพล่องหน ปริศนาของคดีนี้จะเป็นยังไง เรามาไขปริศนาในคดีเนี้ยไปพร้อมๆกันได้เลยครับ ในสรุปยอดนักสืบจิ๋วโคนันซีซั่น1 EP 16 สำหรับคดีนี้นะครับก็เริ่มต้นที่โรงเรียนประถมของพวกโคนันครับ ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็กำลังนั่งคุยกันอยู่นะครับว่าช่วงเนี้ยพวกเราเนี่ยว่างมากเลยเนาะไม่มีใครมาจ้างพวกเราให้ไปสืบคดีเลย แล้วอยู่ๆฮิโรกิซึ่งเขาเนี่ยเป็นเพื่อนที่เรียนอยู่ห้องข้างๆ ก็เดินมาหาพวกโคนันครับ แล้วก็บอกว่าเฮ้ยพวกนาย ฉันเนี่ยมีเรื่องอยากให้พวกนายช่วยหน่อย พวกโคนันเนี่ยก็รีบถามกันใหญ่เลยครับ ว่านายมีอะไรให้พวกฉันช่วย คดีฆาตกรรมใช่ไหมหรือว่าคดีปล้นล่ะ แต่ทว่าฮิโรกิก็บอกนะครับว่าไม่ใช่ ฉันเนี่ยต้องการให้พวกนายตามหาอากิระให้หน่อย เพราะว่าเขาเนี่ยหายตัวไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว และด้วยความที่พวกโคนันเนี่ยตื่นเต้นก็รีบรุมถามกันใหญ่เลยนะครับ แล้วก็บอกโอ้ยคดีคนหายเลยเหรอ หรือว่าเขาเนี่ยอาจจะถูกลักพาตัวล่ะ แล้วหน้าตาของอากิระเนี่ยเป็นยังไง ฮิโรกิก็เลยเอารูปไปดูครับ ทำให้พวกโคนันเนี่ยหงายหลังเลยล่ะ เพราะว่าอากิระเนี่ยเขาเป็นเจ้าแมวเหมียว และฮิโรกิก็บอกนะครับว่าฉันเนี่ยจะให้ค่าจ้างพวกนายคนละ10 เยนโอเคเปล่า พวกโคนันก็รีบปฏิเสธเลยครับ แล้วก็บอกว่าเนี่ยมันไม่สมเกียรติหนังสือเยาวชนเอาซะเลย แล้วก็บอกว่าพวกฉันเนี่ยรับแต่งานยากๆ งานแพงๆเท่านั้นแหละ ฮิโรกิเขาจึงได้เอาการหน้ากากยายบะที่สุดแสนจะหายากมาโชว์ครับ แล้วก็บอกว่าถ้าพวกนายเจอแมวของฉันเนี่ย ฉันจะให้การหน้ากากยายบะเซตเนี่ยเป็นค่าจ้าง พวกโคนันก็รีบตอบตกลงรับงานเนี่ยโดยไม่คิดเลยล่ะครับ ต่อมาพวกเขาก็ได้ออกตามหาเจ้าเหมียวครับ แต่ว่าหาจนทั่วเมืองละก็ยังไม่เจอสักที แล้วอยู่ๆพวกเขาก็ได้ยินเสียงแมวร้องครับ ซึ่งฮิโรกิก็บอกแล้วครับว่าเนี่ยแหละเสียงของเจ้าอากิระเขาเนี่ยจำเสียงของเจ้าเหมียวได้ และพวกเขาก็หันไปเจอว่าอากิระเนี่ยอยู่ในบ้านหลังหนึ่งครับ ซึ่งสภาพของอากิระเนี่ย มีเลือดเปื้อนไปทั้งตัวเลยละ ซึ่งโคนันก็บอกนะครับว่าเลือดที่เปื้อนเนี่ยไม่ใช่เลือดของเจ้าอากิระหรอก เพราะว่าตามลำตัวของเจ้าอากิระเนี่ยไม่มีแผลสักที่เลย พวกโคนันจึงรีบปีนรั้วเข้าไปดูในบ้านหลังนี้ครับ จึงทำให้พวกเขาเนี่ยพบกับศพที่นั่งคว่ำหน้าอยู่ในอ่างน้ำ โคนันจึงรีบโทรแจ้งสารวัตรเมงูเละครับ และเมื่อสารวัตรเมงูเละมาถึงบ้านหลังนี้เนี่ย โคนันก็บอกนะครับว่าพวกเราเนี่ยนั่งเฝ้าบ้านหลังเนี่ยเอาไว้โดยไม่คลาดสายตาเลยล่ะครับ ตั้งแต่ที่พวกเราพบศพเนี่ยก็ยังไม่มีใครเข้าออกบ้านหลังนี้เลย ศพจะยังคงอยู่ในบ้านหลังนี้แน่นอนครับสารวัตร ต่อมาสารวัตรเมงูเละจึงได้กดกิ่งเรียกคนในบ้านครับ แล้วก็มีคนมาเปิดประตูด้วยล่ะ ซึ่งชายหน้าดุคนเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นพี่ชายของเจ้าของบ้าน และตัวเขาเองเนี่ยก็เพิ่งออกมาจากห้องน้ำจะมีศพอยู่ในนั้นได้ยังไง สารวัตรเมงูเละจึงได้เข้าไปสำรวจในห้องน้ำครับ แต่ทว่าก็ไม่พบศพจริงๆด้วยล่ะ แล้วชายหน้าดุคนเนี่ยก็บอกกับสารวัตรเมงูเละนะครับว่าผมเนี่ยให้สารวัตรค้นดูได้ทั้งบ้านเลย แต่ว่าผมเนี่ยจะขึ้นไปนอนพักที่ชั้น2ก่อนละ ถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยสารวัตรก็รอคุยกับน้องชายของผมที่กำลังจะกลับบ้านมาแล้วกัน ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ค้นหาทั้งบ้านแล้วนะครับ แต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็ยังไม่พบศพเลย จนกระทั่งคุณทานากะ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นน้องชายของชายหน้าดุที่เขาเนี่ยเป็นเจ้าของบ้านก็กลับมาครับ แล้วเขาก็งงที่มีตำรวจเนี่ยเต็มบ้านเลย แต่เขาก็บอกนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยคุณตำรวจ และในระหว่างนั้นเนี่ยเกนตะก็ทำแจกันตกแตกครับ แล้วชายหน้าดุที่นอนอยู่ชั้น2เนี่ยก็ตะโกนมาว่าโนคูเฟยเงียบๆหน่อยไม่ได้หรือไง สุดท้ายตำรวจก็ยังไม่พบร่องรอยอะไรสักอย่างเลยครับ และตอนเนี้ยก็เหลือแค่บนห้องของชายหน้าดุที่อยู่ชั้น2ครับ สารวัตรเมงูเละจึงได้ขอไปตรวจสอบภายในห้อง ซึ่งในระหว่างที่พวกเขากำลังจะเดินไปที่ชั้น2เนี่ย คนนั้นก็สังเกตเห็นนะครับ ว่ามีใบไม้เนี่ยหลุดออกมาจากขากางเกงของคุณธนากาด้วยล่ะ แต่ว่าโคนันก็ไม่ได้สนใจอะไรครับ แล้วพอพวกเขามาถึงที่ชั้น2เนี่ย พวกเขาก็พบกับชายหน้าดุนั่งหลับคาทีวีอยู่ครับ ซึ่งสารวัตรเมงูเละก็ค้นหาทั้งห้องแล้วนะครับ ก็ยังไม่เจอศพเลย และอยู่ๆทีวีก็ถูกปิดด้วยรีโมทครับ พวกเขาเนี่ยจึงได้รีบออกมาจากห้องเพราะคิดว่าชายหน้าดุเนี่ยยังไม่หลับแน่ๆเลย เดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะโดนด่ากันอีก และสารวัตรเมงูเละก็บอกกับโคนันแล้วก็เพื่อนๆนะครับ ว่าพวกเธอเนี่ยโกหกเรื่องศพกันเหรอ ฉันเนี่ยมันโง่เองแหละที่เชื่อพวกเธอน่ะ แล้วก็ตัดภาพมาที่กลางดึกครับ โคนันก็แอบเข้ามาสำรวจในบ้านที่เจอศพอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเพื่อนๆนักสืบเยาวชนเนี่ยก็แอบตามมาด้วยละ และในระหว่างที่พวกเขากำลังแอบอยู่บนต้นไม้เนี่ย พวกเขาก็สังเกตเห็นนะครับว่าชายหน้าดุเนี่ยเขายังนอนอยู่ที่เดิมท่าเดิมเลยล่ะ ซึ่งทำให้โคนันเนี่ยก็เริ่มรู้แล้วล่ะว่าคนร้ายเนี่ยใช้กลอะไรในการซ่อนศพ โคนันจึงรีบเข้าไปในบ้านนะครับเพื่อหาเบาะแสเพิ่มเติม แต่ว่าเขาเนี่ยก็เข้าไปคนเดียวนะครับ โดยให้เพื่อนๆเนี่ยรออยู่ด้านนอก และโคนันก็พบกับคุณธนากะที่เป็นเจ้าของบ้านครับ ซึ่งเขาเนี่ยก็กำลังโทรศัพท์ไร้สายวางเอาไว้บนโต๊ะ ต่อมาโคนันก็ได้เข้าไปในห้องนอนของชายหน้าดุ และเขาก็ได้สัมผัสกับร่างกายของชายหน้าดุ จึงทำให้โคนันเนี่ยรู้ปริศนาในคดีนี้ทั้งหมดแล้วล่ะ ก็คือชายหน้าดุเขาเนี่ยแหละครับ คือศพที่พวกเรากำลังตามหากันอยู่ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่มีชีพจรแล้ว แต่ทว่าคุณธนากะ เขาก็ได้ยินเสียงเดินของโคนัน จึงรีบขึ้นมาบนห้องนอนของชายหน้าดุถึงเขาเนี่ยมาพร้อมกับไม้กอล์ฟโคนันจึงต้องรีบแอบครับ แต่ทว่าความซวยก็มาเยือนอีกแล้วล่ะครับ เพราะว่าคุณธนากะเนี่ยเขาได้ยินเสียงเกนตะพูดว่า เฮ้ย โคนันช้าจังเลยมัวทำอะไรอยู่ ผ่านเข็มกลัด Detective Boy นั่นเองครับ แต่ไม่ให้โคนันเนี่ยจนมุม เขาก็เลยต้องเปิด speakerphone ครับ เพื่อที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้ยินบทสนทนาระหว่างเขากับคุณธนากะ และโคนันก็ได้งัดไม้เด็ดมาคุยกับคุณธนากะครับ ซึ่งโคนันก็บอกนะครับ ว่าศพที่ตำรวจหาไม่เจอเนี่ย ก็คือพี่ชายของคุณที่นั่งอยู่ตรงนี้นี่ไงใช่ไหมล่ะ โดยกลลวงที่คุณใช้ในการซ่อนศพเนี่ย ก็คือเมื่อคุณรู้ว่าพวกเราเห็นศพของพี่ชายคุณแล้วเนี่ย คุณจึงได้รีบล้างเลือด แล้วก็เอาศพมาจากท่านั่งดูทีวีอยู่ที่ชั้น2แล้วคุณก็ปลอมตัวให้เหมือนกับพี่ชาย เพราะว่าคุณทั้งสองคนเนี่ยเป็นพี่น้องที่หน้าตาคล้ายกันมาก แล้วคุณก็ลงมารับหน้ากับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ชั้นล่าง และในระหว่างที่ตำรวจกำลังค้นหาศพอยู่ที่ชั้นล่างเนี่ย คุณก็ได้ออกอุบายว่า เดี๋ยวรอคุยกับน้องชายของผม ที่กำลังจะกลับบ้านมาเองแล้วกันนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะขึ้นไปนอนที่ชั้น2ก่อนละ แล้วคุณก็ได้ปีนต้นไม้ออกไปที่หลังบ้าน แล้วก็เปลี่ยนชุด แล้วก็ตีเนียนเป็นน้องชายที่เพิ่งจะเดินทางกลับมาถึงบ้านนั่นเอง และเสียงตะโกนของพี่ชายคุณเนี่ย ก็คือคุณเนี่ยตั้งค่าเอาไว้แล้ว ซึ่งเสียงจะดังเนี่ยก็ต่อเมื่อมีคนโทรเข้ามานั่นเอง และโคนันก็กดโทรศัพท์โทรเข้าครับ และเสียงตะโกนของชายหน้าดุในตอนแรกเนี่ยก็ดังจริงๆด้วยล่ะ แล้วทีวีที่ปิดเองเนี่ยก็ง่ายๆเลย ก็เพราะว่าคุณเนี่ยตั้งเวลาปิดมันเอาไว้ยังไงล่ะ แล้วก็ตัดภาพมาที่เกนตะครับ เขาเนี่ยกำลังรีบโทรแจ้งสารวัตรเมงูเละ แต่ทว่ารอบเนี้ยสารวัตรเมงูเละก็ไม่ใช่พวกเขาแล้วล่ะครับ เกนตะจึงเอาเสียงสนทนาระหว่างโคนันกับคุณธนากะให้สารวัตรเมงูเละฟัง และจังหวะนั้นเองเนี่ยคุณธนากะก็ตะโกนใส่โคนันนะครับ ว่าฉันเองนี่แหละที่เป็นคนลงมือฆ่าพี่ชาย เหตุผลเนี่ยก็คือพี่ชายของฉันเนี่ยรู้ความลับเกี่ยวกับสัญญาการซื้อขายหุ้นที่ผิดกฎหมาย เขาก็เลยบังคับให้ฉันเนี่ยเลี้ยงไปตลอดชีวิต เพื่อที่จะแลกกับการที่เขาเนี่ยจะไม่ไปแจ้งตำรวจ และพี่ชายเนี่ยก็จะเกาะฉันกิน อยู่ฟรีกินฟรี แถมยังจะรีดไถเงินจากฉันอีก ทำให้ฉันเนี่ยรับไม่ได้ ก็เลยลงมือฆ่าพี่ชาย ทำให้สารวัตรเมงูเละเนี่ยได้ยินเต็มๆสองหูเลยล่ะ และในขณะนั้นเอง คุณธนากะก็ตามไล่ล่าโคนันอยู่ภายในบ้าน จนกระทั่งโคนันเนี่ยมาจนมุมอยู่ในห้องครัวครับ ทำให้เขาเนี่ยต้องใช้รองเท้าพลังเตะ เตะกระหล่ำปีใส่คุณธนากะ แต่เจ้ากรรมด้วยความแรงของรองเท้าเนี่ยทำให้กระหล่ำปีเนี่ยแตกเป็นเสี่ยงๆเลยล่ะ แต่จังหวะนั้นเอง คุณธนากะก็กำลังจะเอาไม้กอล์ฟเนี่ยฟาดมาที่โคนันครับ แต่โคนันก็ยังมีโชคนะครับ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยมีกาน้ำวางอยู่พอดี โคนันจึงได้เตะกาน้ำใส่คุณธนากะอย่างจัง จนเขาเนี่ยสลบลงไปเลยล่ะ ต่อมาสารวัตรเมงูเละก็มาถึงบ้านที่เกิดเหตุครับ และหลังจากที่เขาพบศพแล้วเนี่ย สารวัตรก็รีบขอโทษโคนันและก็เพื่อนๆเลยล่ะครับ ที่เมื่อเย็นเนี่ยได้กล่าวหาพวกโคนันและก็เพื่อนๆว่าพวกเขาเนี่ยโกหกนั่นเอง และทั้งหมดเนี่ยก็คือปริศนาในคดีฆาตกรรมศพล่องหน ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ช่องเราเอาไว้ด้วยนะครับ ซึ่งสำหรับคลิปถัดไปเนี่ยเราก็จะสรุปปริศนาในแต่ละคดีให้เพื่อนๆได้รับชมกันต่อสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
With you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string.